Na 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 na
หลังจากที่พวกเราได้วิเคราะห์สวอตและปรึกษากับผู้นำและแกนนำชุมชน กลุ่มของพวกหนูได้เล็งเห็นร่วมกันว่า ภายในชุมชนขาดแคลนพืชผักในการประกอบอาหาร และต่างก็ไปซื้อวัตถุดิบมาจากตลาด จึงทำให้ต้นทุนมีมูลค่าสูง กลุ่มของพวกหนูจึงจัดโครงการ ซอยนี้มีผลผู้คนรักกัน จะเป็นอย่างไรไปติดตามและดำเนินการโครงการ พร้อมกับพวกหนูได้เลยค่ะ
จันทราดวงดาราส่องลงมาฉันเธอชายฝัน ไป จะวันหนึ่งจะวันใดจะไขว่และคว้ามา มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร จะต้องเจ็บกี่ครั้งตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝันจะต้องเจ็บกี่ครั้งและต้องเจ็บอีกครั้ง No no สิ่งเดียวที่รู้คือในตอนนี้จะกี่วิธี จะขึ้นไป กระต่ายตัวน้อยไม่คอยความฝัน เมื่อสิ่งที่หวัง ยังห่างไกลสวยงาม โอ้จันทราดวงดาราส่องลงมาฉันเชิดชายฝัน ไป จะวันหนึ่งจะวันใดจะไขว่และคว้ามา มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป จะยากเย็นเท่าไร จะต้องเจ็บกี่ครั้งตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝันจะต้องเจ็บกี่ครั้งและต้องเจ็บอีกครั้ง No no โอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำยังไงจะคว้ามาโอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำอย่างไรจะคว้ มาโอ้อันว่าของสูงแม้ไม้ปองต้องใจ จะทำอย่างไรจะคว้ามา มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป ไม่ว่าสูงเท่าไร มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูง
โครงการซอยนี้มีบุญทุกคนรักกัน เฮ้
เจ็บกี่ครั้ง ตกลงมากี่หนสิ่งเดียวคือต้องอดทนลำบากลำบนเพื่อไฟและฝัน และในตอนสุดท้าย จะตายเพื่อสิ่งนั้นนะ แต่ฉันก็จะยอม มันก็เลยต้องปีนปีนให้สูงขึ้นไป ไม่